นะ
ไอริส อันนี้อะไรคะ
มาติน
Dog.
มาตินเอามานี่เร็ว
รอก่อนครับ
เอามาดูซิถูกหรือเปล่าอุ้ยถูกจริงๆด้วยเอามาวางซิเหมือนกันไหมคะ
อ่ะหยิบหยิบ สีเขียววางตรงนี้ลูก อ่ะวาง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 นี้ฮานอสวางตรงนี้
น้ำ ในน้ำ
ฮานอสอ่ะวางตรงนี้ครับ
ไหนไหนครูบาขอดูหน่อยเหมือนกันหรือเปล่า
ป่า
เอาวางวาง
ถนน
อุ้ยคุณหมอมาติน
ถนนนะคะ ไอริสฟังนะไอริสหยิบเตา
เก้าอี้สีแดงวางตรงนี้ครับ
หยิบเต่ามาวางในน้ำค่ะ
สีแดง สีส้มครับ
เต่าวางในน้ำ
เก่งมาก
หยิบเสือไปวางในป่า
ไหม
ไหน เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมครับ
เสือค่ะวางในป่า เสือลูกเสือ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วางในป่าค่ะ
ต่อไปอันต่อไปอุ้ยกล้วย
วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันต่อไป
หยิบแก้วไปวางบนโต๊ะค่ะ
มาตินไปหยิบกล้วยมาให้ครูบาหน่อยกล้วยอยู่ไหน
หยิบแก้วไปวางบนโต๊ะค่ะ
อุ้ยเหมือนกันไหม
หยิบแค
เอาวา
โต๊ะค่ะโต๊ะ
ง อ่ะขอหน่อย
หยิบแครอทมาวางในบ้าน
อ่ะขอ
อุ้ยเดี๋ยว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 
แครอทมาวางในบ้านค่ะ แครอทลูก แครอทไม่ใช่แรดค่ะแครอท
อ่ะ หยิบเก้าอี้สีส้มวางในห่วงสีเขียว
แครอท
อ่ะหยิบเก้าอี้สีส้มครับ
ค่ะ
อ่ะเนาะ
วางในบ้านเอาไว้ที่บ้านบ้าน
หยิบเก้าอี้สีส้มวางในห่วงสีเขียว
บ้าน
อ่ะ
หยิบถ้วยไปวางบนโต๊ะค่ะ
เก้าอี้สีส้มวางในห่วงสีเขียว
หยิบถ้วยไปวางบนโต๊ะค่ะ
โอเค
ใช่
อ่ะต่อไปหยิบเก้าอี้สีเขียว
หยิบองุ่นไปวางบนต้นไม้
สีแดง
หยิบองุ่นไปวางบนต้นไม้ องุ่นค่ะ องุ่นอยู่ไหน
มาตินจะจำได้หรือเปล่านะ
องุ่น วางบนต้นไม้ค่ะ
รอแป๊บนึงครับ
จะให้หยิบ
ต้นไม้อยู่ไหนคะ
เอาใหม่นะหยิบเก้าอี้สีเขียววางในห่วงสีแดง
ไอริสวางบนต้นไม้ เก่งมากค่ะ
อันแรกก็คือ
หยิบแรดไปวางบนถนนค่ะ
มาตินต้องหยิบ
ถนนอยู่ไหน
หยิบเก้าอี้สีเขียววางในห่วงสีแดง
ถนนถนน
วางในห่วงสีแดง
ไม่ใช่ แรดค่ะ แรด แรด
อ่ะต่อไป
วางบนถนน ถนน ถนนอยู่ไหนคะ ถนน
หนึ่ง
ตรงนี้
เอาใหม่เอาใหม่
สอง
อีกรอบ
สาม